อากาศดีไหมคะ อากาศดีจังเลย อากาศดีมากมาก โน่นเขาเป็นเหมืองค่ะ ตรงนี้โรงแรมเก่า โรงแรมนี้ยังอยู่นะเนี่ย ยังมีคนอยู่อยู่ เป็นเหมืองค่ะ ฝั่งเหมือง อันนี้เราอยู่บนเนินเขา อันนี้ที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถ เนี่ยจะโรงแรมนี่ยังเปิดอยู่ ยังเปิดแอร์อยู่เลยค่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ มันก็จะ นี่ต้นไม้กำลังใบร่วงค่ะ ใบร่วงแล้วก็จะขึ้นเขียว อากาศเย็นมากเลย เย็นมือค่ะ เย็นมือ เมื่อก่อนตรงนี้ก็มาเรียนศึกษาผู้ใหญ่ตรงนี้นะคะ อ บี เอฟ เราก็จะมาเรียนตรงนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ด้านนี้ ตึกนี้ก็ยังอยู่ อันนี้ก็เริ่มพัง เขาไม่ซ่อมแซมแล้วค่ะ เมืองเก่าน่าอยู่จัง แต่เมืองใหม่ไม่มีอะไรน่าสนใจ เนี่ยจะเขาล้อมรั้วหมดแล้ว กำลังจะรื้อนะคะ ด้านนี้กำลังจะรื้อ รื้อไปบ้างแล้วก็มี อันนี้ที่ทิ้งขยะ อันนี้ก็จะเป็นขวด อันนี้จะเป็นขวดขาว ฝั่งนี้จะเป็นขวดเขียว ฝั่งนี้จะเป็นขยะทั่วไป ฝั่งนี้เป็นกระป๋อง กระป๋องก็เยอะอยู่นะคะ นี่ก็ขยะทั่วไป ไม่มีคนเลย เมืองเงียบดีมาก พาเดินรอบเมืองชมเมือง ร้านพิซซ่าไปแล้วเหรอ ร้านพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าไปแล้ว พาเดินเล่นในเมือง รถคันนี้สวย นี่ร้านอะไรเนี่ย ขายของเก่าเหมือนกันจ้ะ เราจะเข้าไปดูร้านนี้ดีกว่า เนี่ยค่ะ มีทองเหลืองด้วย ไม่เคยมาเลยฝั่งนี้ ถึงแล้วค่ะ เราจะเข้าไปดู
ตกใจอาหาร
อ๋อ เพื่อนชายเหรอ
Det är för mycket.
ยืนรอเราอยู่นะเนี่ย ยืนรอเธอเปล่ากาย เนี่ยจ้ะของเก่าสวยสวย พวกเครื่อง เครื่องครัว สวยไหม ก็สวยอยู่นะเป็นของเก่า กระถางดอกไม้แจกัน นี่เป็นพวกถ้วยชาม เป็นแก้ว ก่อนนะคะ